บ
อ่ะแนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีครับผมฟลุ๊คพงศภัทรครับผม
อืม
สวัสดีครับผมจูเนียร์กาจบัณฑิตครับ
คุณสองคนมาจากซีรีส์เรื่องอะไร
คุณได้ไปต่อครับผม
คุณได้ไป ครับ
เอออ่ะในเล่าคร่าวๆหน่อยสิซีรีส์ของเรามันเป็นยังไง
ใครเล่าผมเล่าโอเคซีรีส์เรื่องนี้มันจะเป็นซีรีส์เกี่ยวกับเป็นความรักเนาะระหว่างคนสองคนที่เอ่อรู้จักกันตั้งแต่ช่วงวัยเรียนตั้งแต่มัธยมเลยเป็นความรักแบบ puppy love โดยที่เราไม่รู้ซ้ำว่าสิ่งนี้คือเรียกว่าความรักคือเรายังเรายังจับอารมณ์ตรงนั้นไม่ได้ว่ามันคือเรียกว่าอะไร
อืม
ใช่แล้วมันมีสถานะที่เป็น friend zone ด้วยกันอยู่นะตอนมัธยมอะไรเงี้ย คือแล้วเราก็ ไม่รู้ว่าจะต้องปฏิบัติตัวยังไงกับอีกคนนึงอะไรเงี้ยคือมันมีความรู้สึกดีๆให้กันแล้ว
อืม
แต่ก็ ยังไงนะยังไงดีนะจนแบบเหมือนไม่ได้คุยกันเพราะ
อืม ก็เลย ก็เลยไม่ได้ไปต่อ
ใช่เลยไม่ได้คุยกันนะไม่ได้ไปต่อ
อืม
จนผ่านมาสิบปี เอ่ออาชีวิตรู้อยู่แล้วรู้แล้วว่า ไอความรู้สึกนั้นอะ เราไม่เจอกับ ใครอีกเลย เราเลยต้องกลับมาหาเขาครับ
อืม
อือหือ
อ่ะแล้ว character ของเราแต่ละคนเป็นยังไง
อ่าช่วงวัยเรียนของผมจะเป็นแบบ จะเป็นคนพื้นเพเป็นคนกวนๆอยู่แล้ว
ใช่ครับ
แล้วก็พอ
หมายถึงนิสัยจริงเลย
นิสัยในเรื่อง <laughs> เป็นคนกวนๆอยู่แล้วครับ
<laughs> อ๋อโอเค
อ่าแต่ว่าย้ายโรงเรียนบ่อยเลยไม่ค่อยมีเพื่อนก็เลยจะแบบติดดูหนังดูอะไรพวกนี้มากกว่าจะเป็นคนติดๆนิดนึง
ครับ
ใช่จน
นิสัยจริงเลยนี่
จนมามีเขาเป็นเพื่อนครับพี่อาเขียงหมูครับแล้วพอโตมาก็อาจจะเปิด
<laughs>
เอ่อเป็น extrovert มากขึ้นแล้วกันจากตอนแรกๆก็จะมีความ introvert หน่อยๆอันนี้ก็โตมาก็มีความเป็น extrovert มากขึ้น
ครับ
อ่ะของฟุกลาในเรื่อง
ของ ของผมก็สมัย
รับบทเป็นใคร
อ่ารับบทเป็นจิครับหมอจิจิรวัตรครับผมก็ character เอ่อสมัยเรียนตอนที่เป็นเพื่อนกันตอนนั้นก็ เขาเป็นคนกวนๆแต่ผมอาจจะเป็นคนพูดตรงๆ จะเป็นคนด่าหน่อย
เหมือนตัวจริง
ไม่
อ่า โอเค
อืม
<laughs> ครับผมแล้วก็ พอผ่านไปจนแบบเราได้มาทำงานเป็นหมอมันเริ่มมีกระบวนการคิดแบบหมอขึ้นมาเวลาพูดพูดก่อนคิดอะไรเงี้ยฮะ
อืม อ่ะแล้วพอได้มาทำงานร่วมกันเป็นยังไงบ้างเคยเจอกันมาก่อนไหม
ก็ เคยเจอตอน cast เลยเนาะ
แค่แล้วก็เวิร์กช็อป
แล้วก็เวิร์กช็อป
อืมอ่ะ
แต่ไม่เคยทำงานร่วมกันเลยก็เป็นเรื่องแรก
แล้วตอน cast อย่างเงี้ยเราก็ต้องเจอคนอื่นอะไรใช่ไหมมี cast กับคนอื่นอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับใช่
อ่ะตอนที่แบบมาเจอกัน cast กันเงี้ยมันแบบรู้สึกยังไงตอนแรกแบบเดินเข้ามาใครใครเป็นคนอยู่ในห้องก่อน หรือว่าแบบเขาจับคู่มาแบบเราไม่รู้เลยเดินเข้ามาพร้อมกันอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เอ่อตอนนั้นผมผมเรียน
อ่ะ
acting อยู่เขาเดินเข้ามา
อ่
ผมอยู่ใน
อ่
า
ห้องก่อน
า First impression เป็นยังไงเห็นเขาเป็นยังไง
เราเล่าไปซิว่าผมทำยังไงถึงคุณถึงผ่านเข้ารอบมาได้ถึงตอนเนี้ย
อันนี้เป็นเพราะเราเลยใช่ป่ะเป็นเพราะเราเลยปะ
ไปไกลปะ
อ่ะเป็นยังไงตอนแรกที่เขาแบบเขาเดินเข้ามา
ไม่ตอนแรกอ่ะคือตอนนั้นผมเรียน acting เสร็จแล้วแบบมันก็ cast เลยใช่ไหมฮะคือผมอ่านบทเขา บทเขาไว้เพราะพอผมรู้สึกว่า ผมตัวใหญ่แล้วก็ไม่น่าจะมีใครตัวใหญ่กว่าผม
เออ
<laughs> แล้วพอเขาเดินเข้ามาว่า โอ้โห
โอ้
<laughs> ตัวใหญ่กว่าก็เลยแบบเออ ยอมเป็นหมอจีก็ได้
คือคือเห็นออร่าเห็นออร่าเขาว่าแบบเขาดูสูงใหญ่กว่าเราเลย
เออ ก็ ตอนคือตอนแรกผมตัวใหญ่สุดแล้วถ้าไม่มีเขาอะ
มันต้องเป็นเราเราใช่ป่ะ
เออมันต้องเป็นผมดิเออ
เออแล้วคุณรักเข้ามายังไงเขาแบบว่าเป็นนักเรียนเรียน acting อยู่วันนั้นคุณคุณจำได้ไหมเขาแต่งตัวยังไง
โอ้โหสภาพชุดวอร์มอยู่นะ
คืออย่างนี้ ช่องที่ช่องอ่ะถ้าเป็นเด็กใหม่ใช่ไหมแบบเพิ่งมาเซ็นใหม่ก็จะได้อยู่แบบ เออมาเรียน acting อยู่ในในชั้นชั้นเก้า
เออ
ใช่ก็จะมีห้องเรียน
แล้วเราอยู่ชั้นไหน
ชั้นเก้าคือผมผมไม่ได้เรียน acting แล้วผมเรียนมานานมากแล้วไงผมผมจะเดินเข้ามาผมก็จะแบบ
เออ เรียกได้ว่าเราแบบอยู่สูงกว่าเขาอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ก็จะมองแบบอ๋อ พวกเด็กใหม่นี่
เออ เออ เขาเป็นยังไงอ่ะเราเห็นเขาเรามันเป็นยังไงเนี่ย
ครับผมก็คิดว่าเอ๊ะ เราจะพาคนคนนี้
โอ้โห
ให้
ใช้คำว่าพาเลยเหรอ
เพราะว่าเขาก็เป็นดาราเบอร์ใหญ่ประมาณนึง
อ๋อใช่ใช่ใช่ผมว่าผมจะ cast ยังไงดีนะเราจะส่งอารมณ์ให้เขายังไงให้แบบ
เออ
คนคนนี้ผ่านไปกับเราด้วยได้อะไรอย่างเงี้ยใช่ผมก็แบบ
เออ
เราต้องเขียนฝีมือนิดนึงวะอะไรอย่างเงี้ย
เพราะประสบการณ์เราก็สูงกว่าอะไรอย่างเงี้ยวะ
โอ้โห
แต่ประสบการณ์อาจจะไม่ใช่ เขาทำงานมาเหมือนกันแต่เขาเพิ่งเข้าช่องเฉย
เออ อ่ะยังไงเหรอ
ๆอ่าเราก็จะมีความแบบ นิดนึงอ่ะแบบรุ่นพี่อ่ะรุ่นพี่ในช่องอ่ะมันจะมี
ไม่นิดแล้วเนี่ยนี่เริ่มเยอะแล้ว
<laughs>
แล้วเป็นไงเห็นเขาเป็นยังไง
อ๋อผมก็ก็แบบก็ลองส่งไปดูว่าเขาก็เล่นได้ครับผมเอ้ยช่วงนี้ที่คุณชมผมในรายการอื่น
นี่ชมตัวเองไปยังไม่พออีกเหรอเนี่ย
เร็วเร็วชมไปชมเออชอบชอบตัวลอยลอย
โอ้โห ไม่เขาก็เป็นคนที่แบบว่าช่วยตอนนั้นผมก็ยังจำบทไม่ค่อยแม่นแล้วแบบด้วย
ขอไปอ่านอีกบทหนึ่งอะ
ได้ ได้เขาช่วยส่งมาอย่างเงี้ยครับก็เลยแบบว่า เออเหมือนกับเขาก็สามารถช่วยเราได้ก็วางใจไปในระดับหนึ่งฮะ
อือฮึ
อืม
ตอนเล่นตอน cast ก็เหมือนแบบเคมีเราเข้ากันได้พอดีอะไรเงี้ย
ครับผม
น่าจะเป็นคนประเภทเดียว
อืม
<laughs>
เป็นคนดีเหมือนกัน
ใช่ครับใช่เป็นคนดีเหมือนกันครับ
เออ เป็นคนดีที่ชอบชมตัวเองเหมือนกัน
ผมไม่ค่อยนะครับนี่คนเดียว
อ่ะแล้วพอแบบพอเวลามาทำงานจริงเรามีอะไรแบบที่มันต้องปรับเข้าหากันไหมอะไรอย่างเงี้ยอ่ะถ้าพูดถึงในแนวซีรีส์วายฟุกก็อาจจะต้องเรียกว่าคุณก็เป็นรุ่นพี่เขาอย่างเงี้ย
อ่า อ๋อ
อืม
คุณคุณรับน้อง <laughs> คุณดูแลคุณดูแลน้องใหม่ยังไง
เออ
ไม่จริงๆมันจริงๆก็ตอนตอนถ่ายมัน ตามอารมณ์ตัวละครที่แบบว่าเขาเขียนในบทมาเลยฮะ
อืม
ก็ไม่ได้ไม่ได้ปรับอะไรมากครับก็จะ มีแค่ที่ปรับก็น่าจะเป็นอาชีพหมอ
อืม
ที่แบบว่ามันมันยากแล้วมันแบบว่า มันแบบมันต้องจำเยอะแล้วผมไม่เคยเล่นด้วยก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรท้าทายความสามารถด้วยฮะ
อืม
ผมต้องเป๊ะใช่ไหมบทแบบ
เออใช่มันต้องเป๊ะครับศัพท์แพทย์อะไรอย่างเงี้ยฮะก็จะมีหมอมานั่ง
ผิดไม่ได้
อยู่ข้างหลังมอนิเตอร์ <laughs> เราก็ระแวงไปด้วยเวลาจะพูดอะไร
กดดันบางทีอยู่ในซีนด้วย
<laughs> กดดัน เออ เออเออใช่
แล้วจูเนียร์เรามันมันแบบ เราจะเคยเล่น
ครับผม
ละครภาพยนตร์อย่างเงี้ยแล้วนี้มันมาในส่วนของซีรีส์
อ่าฮะ
ในความที่มันเป็นซีรีส์วายมันเรียกว่ามันเป็นอีกโลกหนึ่งเลยนะเราต้องปรับตัวยังไง
อ่าผม
เตรียมอวยเตรียมเตรียมแล้วเตรียมแล้ว
เดี๋ยวคุยกันก่อน
เออเร็ว
คุยกันก่อน
เร็ว
ไม่ผมมองว่ามันเอ่อ เป็นการแสดงเหมือนกันไม่ได้มีอะไรแตกต่างกันแตกต่างกันที่อาจจะเป็น character ซึ่งแต่ละเรื่องมันก็ character ต่างอยู่แล้วเราก็ work กับกับบทในในทิศทางของมันอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับมันก็
อืม
เหมือนเริ่มงาน ใหม่ในทุกๆเรื่องอยู่แล้วมันก็รู้สึกว่ามันไม่ได้แตกต่างขนาดนั้นอาจจะแตกต่างกันแค่แบบเออมุมกล้องวิธีการเล่นที่ผู้กำกับอยากให้เล่นเฉยๆในเรื่องนี้ซึ่งเรื่องอื่นผู้กำกับก็อยากให้เล่นในทิศทางนี้ของเขาอะไรเงี้ยวิธีการเล่นก็อาจจะไม่เหมือนกันในแต่ละเรื่องอยู่แล้ว
อืม
ก็เลยรู้สึกว่าอาจจะมันต้องปรับตัวจนชินแล้วหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับ
เอาพูดถึงการถ่ายทำเราก็จะต้องมีแบบว่าในฉาก love scene หรือว่าฉากกุ๊กกิ๊กเอาเริ่มจาก
อ่า
basic ง่ายๆก่อนแบบความรักแบบ puppy love อะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
พอต้องเล่นคู่กันทันทีเขาน่าจะแบบโตอยู่แล้วไม่เขินเขิน
คนที่เขินของเขา <laughs> คนที่เขินของเขาอ่ะ
อ๋อแต่เพราะว่าเรื่องที่แล้วคุณไม่ค่อยได้พูดใช่ไหม
ใช่ครับ
<laughs> เรื่องนี้ได้พูดอ่ะเป็นยังไงความเขินมันคือไง
เออ ของผมมันจะเขินแค่ตอน ซีนแรกที่ได้เข้าแบบ ฉากกุ๊กกิ๊กด้วยกันเฉยๆ เพราะว่าเรายังไม่ชินเนาะเราเราแทบจะไม่ค่อยผ่านฉาก love scene อะไรมาเลย
อาจจะทำ อาจจะทำตัวยังไม่ถูก
ใช่ด้วยความที่อาจจะ
มันทำตัวไม่ถูก
ยังคุ้นเคยกันไม่มากพออะไรเงี้ยครับผมแต่พอผ่านตอนนั้นไปได้ผมก็รู้สึกว่าโอเค
อืม
ไม่มีอะไรละ
อืม
อือหือ
อ่ะพอแบบฉากที่มันต้องเพิ่มเลเวลความหวานขึ้นเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
เริ่มมันละเริ่มสนุกละ
เริ่มสนุก
<laughs> เริ่มสนุกละ
ถามเพื่อนอย่างเพื่อนจอยว่า
ไม่สนุกสนุกมันมันตามแบบตัวละครเลยแล้วมันแบ่
ไม่คือมัน ใช
บ ด้วยความที่กองหลังกองมันสนุกด้วยมันทำให้แบบพวกเราสนุกในการแสดงไปด้วยครับ
มันสนุกใช่ คืออย่างผู้กำกับ ทีมงานทุกคนเขาจะแบบมาคิดท่านะแบบ
เนี่ย
ยังไงดีนะทุกคนแบบจะมารวมสุมหัวกันแล้วแบบมาสนุกสนุกกับกับ
ไม่ตอน ตอนแรกมันก็คนเดียวแหละผู้กำกับคนเดียวแหละหลังๆมาละ
ใช่ หลังเริ่มจอยละ
ช่างหน้าช่างผม
ช่างหน้าช่างผมมาละเราจะมาเริ่มจัดท่งจัดท่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาสนุกอ่ะเราก็สนุกไปกับเขาเพราะว่า energy ในกองมันสนุกด้วยอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบเออมันสนุกอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
อือฮึ
เอาพูดด้วยเรื่องนี้ได้พูดกลับมาเป็นพี่ออปชั่น
ครับผม
ครับผม
ก็เขาก็แบบวับนะ พาหลายเรื่องขึ้นสู่ทะยานเรา
ใช่ครับแล้วก็เป็นเรื่องนี้ต่อไปอีกเรื่องนึง
กดดันไหมล่ะ เออ ชอบความมั่นใจของคุณมาก
อ่า มันมีเส้นบางๆวะ
เออกลับมาหน้า
เอาเป็นยังไงทำงานกับพี่ออฟ
ก็ดีครับก็
ดี
ก็อืมต้องบอกว่าเป็นคนที่ใช้มุมกล้องได้เปลืองมาก
ไม่จริงๆเขาละเอียดแล้วแบบเขาไม่ได้ปล่อยผ่านในทุกๆซีนถ้าแบบเขาอยากได้ไหนเขาแบบเอ้ย
ละเอียดละเอียด อืม
ทำอันนี้ให้หน่อยอะไรเงี้ย
อืม
ผมมองว่าเขาจะ ให้คุณค่ากับทุกซีนจริงๆเลย คือทุกซีนจะปั้นหมดเลยปกติจะเป็นบางเรื่องแบบช่วงเวลานี้ปั้นช่วงเวลานี้ปิ้นอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือปั้นทุกซีนเลยแล้วก็
อืม นี่ปิ้นทุกซีนเลยตอนถอดเสื้อ
เคยปิ้นผมปิ้นทุกซีน <laughs> ไม่ต้องพูด
อย่านะเขาขึ้นจอภาพยนตร์แล้วคุณอย่าลืมนะเออเขาเป็นดาราเบอร์ใหญ่นะ
เออ ห้าร้อยล้าน
นักแสดงห้าล้านนะไม่ต้องพูด
เออ
เออโทษครับ
ไปไกลไปไป
<laughs> อ่าคือแต่ละซีนเขาจะใช้แบบ ห้าหก cut เลยเนาะไม่เจ็ดแปดเลยว่ะ
ใช่ อ่าใช่มุมกล้องมุมกล้อง
เจ็ดแปด cut ใช้ใช้หลายมุมมากเลยอย่างเงี้ยคือ
เมียพี่มหามุมเยอะครับ
เขาจะมีความแบบตรงนี้เหมือนเห็นภาพในหัวฉันแล้วว่าตรงเนี้ยอยากได้ขยับไปตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ในซีนเดียวอะไรเงี้ย คือมันทำให้มันดูสนุกมากขึ้นอะไรเงี้ยรู้สึกว่าเขาเขาเขาตั้งใจจริงๆนะเขาปั้นจริงๆนะกับทุกๆซีนเลยนะ
อ่ะมันต้องไปจุดยากที่สุดแหละของสำหรับซีรีส์วายแล้วที่ทุกคนรู้กันก็คือ เอ็น ซี
อ่าฮะ
เราให้คะแนน เอ็น ซี ของเราสองคนอยู่ในระดับไหนความมั่นใจของเรามันมาขนาดนี้มันต้อง
โอ้ยเต็มร้อยเลย
มันต้องขายแล้วขายเลยนะซีว่า
เต็ม
เอ็น ซี ของเรามันแบบ
อ่าอ่า
อยู่ระดับไหน
ผมไม่รู้ว่า on ไปได้ถึงขั้นไหนอะ
spoil แบบไม่ spoil สิ
แต่ถ้า on ได้หมดอะ เต็มพัน
<laughs> เต็มพันเลย
เออ
เต็มพันเออเป็นล้านจริง
เป็นล้านอะ <laughs> เป็นล้านเลยอะ
โอ้ยมั่นใจเลยเหรอมั่นใจขนาดนั้น
ใช่อะ
ใช่ครับ
คือ
มัน
มันมัน
ในอันนึกภาพว่าในห้อง ของคนเราอ่ะมีอะไรอยู่บ้างเราไปทุกที่อ่ะ
เอ้ยทำไมเราขายเก่งเนี้ย
เฮ้ยอะไรอะไร
เดินตั้งแต่หน้า
เออ
ไม่มันหนักมันหนักมันหนัก
ห้อง หนักหนักนะ
เออ แล้วว่าพอตอนถ่ายทำจริงเราถ่ายกี่เทค
ก็จริงๆก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะก็จะมีซีนที่แบบอาจจะมี
ไม่เยอะครับ
take แรกที่อาจจะปรับบ้างในบางซีนเฉยๆ แต่พอ take ที่สองเราก็เริ่มแบบเราเริ่ม joy กับมันเราก็เริ่มสนุกกับมันได้ละอือฮึ
อืม เอาเราฟุกเป็นยังไงบ้าง ให้เขาขายคนเดียวเลยเราต้องขายบ้างสิ
ก็ ดีครับดี เฮ้ยข้างหลังหัวเราะอะไรอ่ะ
<laughs> พอเราไม่ได้เหรออ้าวเป็นยังไงเป็นยังไงเป็นยังไง
อ๋อ ดีครับดีเนาะ
เขินเลยอะเขินเขิน
เออทำไมเราถึงต้องเขินล่ะเราแบบเราก็เป็นผู้มีประสบการณ์มาในระดับหนึ่งแหละ
เฮ้ยนั้นยังไม่รู้ภาษีภาษา
แล้วตอนนี้
<laughs> รู้หมดแล้วไง มันก็เลยเป็นสภาพนี้แหละ
อืมมันเขินไหมเราแบบ
เขินเขินครับเขิน
แล้วเราเราเขินแบบแก้ปัญหายังไง
ด่าเขาครับผม
อ๋อคุณเป็นแบบรักต้องอยู่
<laughs> ใช่
ผมจะเป็นฝ่ายที่แบบ ทำไงก็ได้ให้เขาด่า
เออเขาชอบโดนด่าไม่รู้เป็นไรฮะ
อ๋อนี่คือ
ใช่ใช่ใช่ผมเอ่อดูเป็นโรคจิตทันทีเลยไหมอ่าแบบผมอยากให้มูดกองมันสนุกขึ้นแล้วกันอ่ะไปเวนี้
เออ เอออ๋อ
อ๋อ
ดีกว่า
เออ
อ่าฮะ
อ่ะ พูดถึงจากการทำงานแล้วแบบในชีวิตจริงคุณแบบมีกิจกรรมอะไรร่วมกันบ้างไหม
กิจกรรมร่วมกันเหรอ
ตอนแรกก็ยังไม่ค่อยครับแต่หลังๆเริ่มมีแล้วครับพอมันได้เจอกันบ่อยเกือบทุกวันได้ทำงานได้อะไรเงี้ยก็นัดกันไปเตะบอลบ้างครับ
อืม อาจจะมีไปตีแบดเพิ่ม
ใช่ครับแต่บ้านเขาไกลครับผมก็เลยไม่ค่อยไป
บ้านเขาไกลกว่า
บ้านเขาไกล
ก็ถ้าเกิดคุณมาเจอมาเจอกันมันก็ไม่ไกล
ไก่
ไกล
<laughs>
คุณก็หาจุดตรงกลางมาเจอกันสิมันก็ไม่ไกลแล้ว
<laughs> ใช่ใช่ฮะ
อ่ะถ้าแบบไปเตะบอลอย่างนี้เราจะอยู่ทีมเดียวกันหรือเราจะอยู่คนละทีม
ไม่คนละทีมครับ
คนละทีมฮะ
ทำไมอ่ะ
อะไรนะฮะ
คุณไม่คิดว่าคุณจะแบบเป็นแบบเพื่อนกันอยู่ทีมเดียวกันอะไรอย่างนี้หรอ
มันมัน มันไม่สนุกครับ
ทำไมแบบเราอยากไล่เตะบอลหรือว่าอยากไล่เตะเขาฟุก
ผมจะเตะรวบขาเขาครับอย่างแรกเลยบอลไม่เล็งด้วย
จริงๆ เห็น
<laughs> พูดเล่นเล่น
เคยเห็นเคยเห็นในงานช่องนะ
เล่นพูดเล่น
<laughs>
งานช่องอ่ะ
อืมอืม
เขาเตะรูปขาผมจริงนะ
ผมไม่เห็นผมสายตาสั้นก็จะบอก
ลงไปแอะ
ผมสายตาสั้น
เอาแต่ว่าเราก็ใส่คอนแทคเลนส์ได้นะ
ผมใส่ไม่เป็นไงพี่แล้วผมแบบไม่ได้ใส่ไปแว่นตาเตะบอลด้วยไงแล้วแบบไม่ค่อยเห็น
เอาแล้วทำไมเราถึงเลือกเตะเขาเราไม่เลือกเตะบอลนะ
ผมไม่เห็นไงผม
แต่แต่ในสนามฟุกอย่าลืมนะว่ามีคนเยอะมากเลยนะแต่ทำไมเราเลือกเตะเขา
ใช่ไหม
เฮ้ยเราเตะถูกคนกันนะ
ถูก
หน้าเขา
เพราะว่าใจเรามันพุ่งไปแล้วแบบวัดแน่นอน
หน้าเขาแบบเหมือนไม่ต้องเล็งอะครับ
ออนไม่ได้เดี๋ยวจะออนไม่ได้
<laughs> อ๋อเหรอโทษ
เออแล้วเป็นยังไงตอนเราโดนแบบเพื่อนรวบไปแล้ว
เออ
ผมไม่อะไรผมปกติอยู่แล้วครับเพราะเตะบอลก็มีกระทบกระทั่งกันบ้างอะไรเงี้ยเราก็เล่นอาจจะ
อืม
acting เพิ่มเข้าไป
ไม่คิดว่าเขาตั้งใจหรอก
คิดตลอดเลยฮะ
อ่ะแล้วนี่เห็นบอกว่าจะมีแผนแบบว่าไปตีแบดอะไรกันอย่างนี้
ครับผม
ใช่ครับ
อืม
เอ้ยจริงๆเรามีไปปีนผามาด้วยกันขาสั่นเป็นเจ้าเข้าเลย
วิทำไมคนถึงเลือกไปทำแบบกิจกรรมแบบนั้น
เอออันตรายใช่ไหมพี่เห็นไหมผมบอกแล้ว
หมายถึงว่าอันนี้แต่ว่าคุณปีในผ่านในร่มหรือว่าแบบผ่าจริงๆผ่าในร่ม
ผ่าในลมพี่ โอ้โหผ่าจริงเลยเหรอ
จำลองผาจำลองผาจำลอง
เออผ่าจำลอง
ก็พูดว่ามันอันตรายพี่ก็มองว่าเอ้ยเอาจริงเลยหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
จำจำลอง
ไม่จำลองว่าอันตรายพี่มันแบบ
แต่ว่าเขาก็ safe นะ
ใช่มี safe
ผมไม่ค่อยไว้ใจเชือกเส้นเดียวไง
คือมีมีเชือก มีเส้นคนเดียวไม่ไม่ได้ต้องแบบสองสองเส้นหรือถ้าเป็นมีสองเส้นแต่ว่าอีกอีกเส้นหนึ่งอ่ะไม่ได้มีประโยชน์อะไรก็โอเคไว้ใจได้
อืม เออ แล้วทำไมเราไม่เลือกแบบไปแบบกิจกรรมแบบกินข้าว hang out อะไรอย่างอื่นมันจะได้ปลอดภัยสำหรับคุณไง
อืม
มีมีก็มีบ้างมีครับกินข้าวมีกินข้าวกินปกติอยู่แล้วเพราะพวกเราชวนกันกินอยู่แล้วไม่เคยห้ามใครหรอก
มีข้าวกินข้าวก็มีฮะ ใช่ใช่
เอาถ้าอย่างนั้นคุณต้องรู้เมนูโปรดของแต่ละคนสิ
<laughs> อ่าเขาชอบกินไส้ย่างอะ
ไม่ใช่
<laughs>
สับตอกเลย
อ่าเราแต่ไหนคุณคิดว่าอะไรคือเมนูโปรดของจูเนียร์
เขาก็กินทุกอย่างเขาก็กินตามผมเลยฮะยกเว้นเครื่องใน
อืม
ไม่กินเครื่องใน
อ๋อ เอออ่ะเราคุณคิดว่าอะไรคือเมนูโปรดของฟลุ๊ค
ไข่ต้มหรือมั้งฮะ อยู่กองอยู่กองให้กินแบบ สิบกว่าใบ
เอาก็ตอนนั้น
เรียกเป็นใบปะฟองสิบกว่าฟอง
ฟอง
เออ
ใช่
ทำไมเราถึงชอบกินไข่ต้ม
มัน นะมันก็ตอนนั้นออกกำลังกายด้วยไงครับแล้วมันแบบว่ามันต้องดูแลหุ่น
อืม
เอ้ยเราพูดมาอย่างนี้แสดงว่าในเรื่องเราต้องแบบมีการ spoil เห็นหุ่นอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
อย่าคาดหวังครับจะได้ไม่ผิดหวัง
หมายถึงว่า
<laughs> เรามาพูดถึงเรื่องกินกันต่อ <laughs> เขาไม่ชอบกินเปรี้ยวเป็นพิเศษเลยอันนี้ใช่
อืม
ที่รู้มา
เอาแบบ อ่ะคุณแต่คุณบอกว่าเขากินได้ทุกอย่างคุณกินได้ทุกอย่างจริงเหรอ
เกือบ ยกเว้นเครื่องในครับแค่นั้นเลย
แสดงว่ากินง่ายอยู่ง่ายมาก
ใช่ครับก็
ใช่
อืม
ก่อนเข้า love scene ก็นั่งโซยกัน
คนละสองจ้า
<laughs> ลองส้มตำไก่ย่างอร่อยเลย
ไม่แต่ถ้าแบบว่ากินเมนูเดียวกันมันก็กินเดียวกันไง
ใช่
ใช่ครับ
มันก็รอดอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ อือหือ
อ่าแล้ว เราจะถามหน่อยว่านอกจากแบบไปกินข้าวไปกิจกรรมคุณแบบมี plan อยากทำอย่างอื่นกันด้วยกันอีกไหม
ถ้าเนี่ยทำอย่างอื่นเหรอ นอกจากกีฬากินข้าวปกติใช่ไหมก็คงไปเที่ยวอ่ะ
ไปเที่ยวอืม
เที่ยว ต่างจังหวัดต่างจังหวัด
เขาชอบไป ภูเขาอะครับ
ก็เขาจะเอาเราไปปีนผา
ใช่
เออ
ไม่แต่เขาชอบไปทะเลเนี่ย
เออผมชอบไปทะเล
เออ
หาตรงกลางไม่ได้เลย
เออ อาจจะไป
ก็ได้นะไปทะเลที่มีภูเขาไง
ไปวันหนึ่งฮะ
ก็ไปทะเล
ทะเลหมอกเงี้ยเหรอ
ไม่ก็ไปทะเล
ใช่ไหมทะเลหมอกก็สวยกว่าทะทะเลปกติอีกไม่ร้อนด้วย
ไม่เราก็แบบไปทะเลแบบทางใต้อย่างเงี้ยก็ส่งนี่ไปปีนเขาเราก็ลงทะเลไป
อ๋อ
อ๋อเออ
อันก็คือแยกกันอยู่ดี
<laughs>
ไม่ก็คุณคุณอันนี้คุณก็ยืนอยู่ตีนผาไงให้เขาปีนขึ้นไป
โอ้หนักเลยตีนผา
อ๋อ
<laughs> กลัว
ผมผมผมยอมรับนะว่าผมชอบธรรมชาติแต่ผมไม่ชอบความลำบากครับ <laughs> ผมไม่ปีนขึ้นไปหรอกนะ
งั้นเราก็ปีนแค่แบบว่าในร่มไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
อ๋อ โอเค อ่าฮะ
โอเคก็เนี่ยซีรีส์เราก็ผ่านออกมาสอง อี พี แล้วอะไรอย่างเงี้ยอืมเรารู้สึกยังไงบ้างพอเราเห็นผลงานของเราแล้ว
ครับ ก็ happy ครับที่ ที่ผลงานเราได้ออกคือเราก็ตั้งตารอมานานอยู่แล้วอ่ะเราก็อยากเห็นว่า เมื่อไหร่จะสิบเก้าสักทีอะไรเงี้ยเมื่อไหร่จะวันที่สิบเก้าทีเราอยากรอดูผลงานของตัวเองแล้วเราก็เออออกมาก็โอเค
เออ ใช่อยากดูอยากดู
happy ครับ
อืมคุณอะคะ
อืม ครับก็ ก็ คาดหวังว่าทุกคนจะชอบกับเรื่องนี้เพราะว่าตอนนั้นที่ผมเล่นก็ มีเท่าไหร่ก็เล่นเต็มหมดทุก ทั้งเรื่องเลยครับ
อืม
อืม
อ่ะงั้นให้ทั้งสองคนฝากซีรีส์หน่อย
ก็ฝากซีรีส์เรื่องคุณได้ไปต่อด้วยนะครับผมอันนี้ก็ อี พี สองแล้วเนาะ ก็อย่าลืมติดตาม อี พี สาม สี่ ห้าส่วนใครยังไม่ดู อี พี หนึ่งกับ อี พี สองก็ไปดูที่ไหน
ย้อนหลังได้ที่สาม plus ครับผมแล้วก็ Netflix ครับ
ครับ
อ่ะเราแดดทุกวันอะไรแจ้งด้วย
ทุกวันจันทร์ครับผม
เวลา
เวลาสี่ทุ่มสี่สิบห้าครับผม
ทางไหนคะ
ทางช่องสามครับ
กดสามสิบสามดูมือถือกดสาม plus
ครับผม
โอเคค่ะ